โอเค ตอนนี้ก็เข้าสู่ chapter ที่ 6 แล้ว แล้วก็มีคนจะมา ดูเหมือนว่าจะมาเก็บเราใช่ไหม จะเก็บใช่ไหม จะเก็บผมใช่ไหม <laughs> โอเคเอ้ย ไปไหน จะไปไหน นี่หงายไปซะ นี่ ไปก่อน เดี๋ยวแถวนี้ ตรงนี้มีระเบิด เดี๋ยวเก็บระเบิดก่อน เฮ้ย ลูกซองฮะ ลูกซอง โอเค เอามา มาแล้วก็กลับมา cover ที่เดิมนะฮะ โอเค cover ดิ เออ เอ้ย อะไร อะไร โอ้ย อยู่บน อยู่บนอีก อยู่ข้างบนอีกอุ้ย มันลงมาก่อนเว้ย มันลงมาก่อน ใจเย็นพี่ ใจเย็น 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 นี่ นี่
Get your asses down here!
มา cover อะไรต้องผมเรา เฮ้ย นี่ นี่ อย่านะ อย่า อย่านะ อย่า อย่า อะไรหุย reload ก่อนแป๊บ เฮ้ย มันมาแล้ว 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 เฮ้ย ยิงดิ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเปลี่ยนมาเป็นปืนนี้ดีกว่านะฮะ จะได้มันๆกว่าเดิม นี่ มานี่สิ มานี่ ออกจาก cover มาไอ้น้อง โอเค ยังไง ยังไง เฮ้ย ข้างบนนี้ ข้างบนมี โอ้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 โห มาข้างหลังตอนไหน ไม่เห็นบอก ไม่เห็นกล่าว โอ้โห ขี้โกงนี่ว่า ไอ้นี่ ไอ้นี่ นี่ นี่ อยู่นู้น อยู่นู้น อยู่ตรงนู้น นี่ ว้าว เฮ้ย มันเยอะอย่างนี้นะ แล้วทำไม เมื่อไหร่เพื่อนเรามันจะลงมาช่วยมาฮะ จะให้เราจัดการไปถึงไหน ไอ้พวกโง่ อยากตายเข้ามาเลย เข้ามา เข้ามา โอเค ไปตรงนี้มีอีกตัว อะไรเล่า อะไรเล่า <laughs> เรียบร้อยครับ เสร็จไปหนึ่ง หา reload ดิ เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ เดี๋ยว อะไร อ๋อ เพื่อนมาแล้วครับนะ จุดนี้ เอาระเบิดไปกินเถอะไอ้หนู เอาระเบิดไปกิน นี่ ด้านหลัง ด้านหลัง เออ <laughs> เรียบร้อย โอ้โห เพื่อนกว่าจะมา ช้าจริงๆไอ้พวกนี้ โอ้ปล่อยให้เราทำศึกอยู่คนเดียวนี่ เกือบไม่รอดเลยเนี่ย โอเค reload reload เอา กระสุนมาเอากระสุน
What the hell took you so long?
มาโอเค มีกระสุนนะ
Elevator was broke. Had to take the stairs.
เฮ้ย M4A1 อ่ะ ว้าว
This isn't the time, Sergeant.
โอเค
What?
ใช้ M4A1 ดี กว่าฮะ
He's fine, Adams. So am I.
โอเค
We need to get work done.
สวย กระสุนมา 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 นั่นแหละ นั่นแหละ
I know.
เฮ้ย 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 อะไรอะ ไฟมา โถเอ้
Get a lock on the signal, Lugo?
ย นึกว่าใครมายิง มาสอยหลังเราอีกซะละ โอเค
Then let's move.
โอเค let's move ไปไหนต่อฮะ ไปไหนต่อ อ้าว คงไม่ใช่ทางนี้ เอ้า นั่นไง โอ้โห แหม่ เปิดทางให้เลยอะ ไอ้พวกนี้ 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 อะไร อะไร จะฆ่ามันทำไม จะฆ่ามันทำไม นี่ อีกหนึ่งตัวไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้เห็นมี3ตัว เฮ้ย ยังไง ยังไง ยังไงครับ ยังไง เฮ้ย นี่ไง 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 อย่านึกว่าไม่ เห็น โอ้โห
Damn it, I'm out.
มิดเหลือเกินนะแอบอะ โอเคโอเคตรงนี้มีอะไรเอ่ยระเบิดนะฮะ เป็นระเบิดอะไรสักอย่าง sticky มันคือระเบิดอะไรฮะผมก็เพิ่งได้ครั้งแรกเลยเนี่ยระเบิดนี้น่าสนใจดีนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดู งั้นขอทดสอบระเบิดเลยแล้วกันเอาว่าไงเป็นไง อานุภาพร้ายแรงแค่ไหน เอา ระเบิดติดตามเหรอเฮ้ยไม่น่าจะใช่ ระเบิดอะไรอะ ฮะอะไรล่ะพี่เอาไงเอาไง หมดยางทั้งหมดแล้วเหรอเฮ้ยโอ้โหบนนั้นฮะบนนั้นโอเค เอ้ยนี่ โดนเป้าโดนเป้าต้องโดนแล้วจังหวะนี้โอ้ยไม่โดนว่ะ มันมีเกาะกำบังนะฮะมันเก่งเหรอเก่งเหรอ <laughs> ปิดชีพด้วยนัดเดียวนะฮะเรียบร้อยคราวนี้แหละไม่เหลือฮะ เพื่อนเรานี่เคลียร์เรียบร้อยแล้วโอเค โอ้ยโอ้ย ตรงโน้นหนึ่งตรงนี้หนึ่งนี่ ดูเหมือนว่ายังได้ยินเสียงอยู่ฮะน่าจะเป็นข้างหลังตรงนี้นั่นเอง โอ้เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเอา reload อีกมาโถเดี๋ยวแป๊บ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  โอ้โห reload ในตอนนี้เอาโผล่หัวขึ้นมาอีกโผล่หัวออกมาโผล่หัวออกมาไอ้น้อง นั่นแหละนั่นแหละเจอเพื่อนเรากระหน่ำยิงเลยฮะไม่รู้ซะแล้วสามทหารเสือน่ะ อานุภาพไร้กาจแค่ไหนฮะ เอาสิ cover ก่อนแป๊บข้างหลังนี่น่าจะมีเยอะไม่ใช่น้อยอันนี้ยิงได้ไหมยิงได้ฮะโอ้ยไอ้นี่ยังไม่ตายฮะเดี๋ยวเรามาเอากระสุนจากมันดีกว่า ตายยัง ยังไม่ตายขอกระสุนหน่อยน้อง โอ้ยได้กระสุนมาพรึดเลยฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ย cover ตรงนี้ดิ
Target eliminated.
เออเอาใครเก็บอ่ะเพื่อนเก็บอ่ะโอ้โหไวเสียเหลือเกิน มันแย่งเราเก็บได้ยังไง <laughs> แต่ก็ดีครับเอาไอ้นี่ยังไม่ตายขอกระสุนอีกที เรียบร้อยโอเคพังไปเลยเพื่อนโอ้ย ยังไงอะ บ้าเอ้ย อ้าวดูเหมือนมันต้องใช้เวลาฮะเดี๋ยวเราต้องขึ้นไป คุ้มกันก่อนฮะ เดี๋ยวเข้าปืนกลยังไงวะออก spacebar โอเค นั่นไงครับมันมากันอีกแล้วโอ้โห ท่าทางจะไม่ใช่น้อยเลยนะเนี่ย ไหนวะเอ้าหายเมื่อกี้ยังเยอะอยู่เลย นี่เอาดิมาเลยน้อง โอ้โหข้างล่างเพียบครับ เอาดิเอาดิโอ้ยเรามีปืนแรงไม่ต้องกลัวเว้ย ได้สะใจอีกแล้วฮะโอ้ยมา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 บุกเข้ามา โอ้ อยู่ไหนอีกยิงนี่อีก โอ้โอ้ข้างบนตรงนู้นฮะข้างบนตรงนู้นโอ้ยโอ้ยอย่า มาตรงไหนอีกตรงนี้ตรงนี้จะมาซุ่มยิงเหรอ ฮะ โอ้ยจะมาซุ่มยิงพวกข้าเนี่ยโอ้ย ข้างในเหมือนว่าจะมีระเบิดนะฮะในกล่องนั้น จะไปไหนวิ่งไปไหนพี่โอ้โอ้ว่าอะไรอะเดี๋ยว what the ใครยิงอะไรมาวิ่งเลยณจุดนี้วิ่งนั่นไงครับไอ้นี่ใช่ไหมโอ้ยมันเล่น RPG เลยเว้ย เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอเฮ้ยตัวนู้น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  หูย โอ้ย snipe เหรอ snipe เหรอ อะไรเล่าอะไรเล่า แมวหน้าโอ้ย เรียบร้อยแล้วโอเค ไปครับลงแล้วไม่อยู่แล้วไปดีกว่า <laughs> วิ่งแล้วระเบิดก็ไม่เอาแล้วเว้ย ไม่สนใจครับไม่สนใจโอ้ยจะตกจะตกอ้าวต้องลงจริงๆด้วยฮะ แหมก็นึกว่าเป็นเหว เราต้องเดินเข้ามาใต้ดินเลยใช่ไหม โอ้พระเจ้าจอร์จ บ้าจริงๆ ข้างล่างนี่ มันโอ้โหมันเหมือนเป็นศพไม่ใช่ละมันใช่เลยครับ มันเป็นที่กองศพโอ้โห ดูเหมือนพวกนี้จะโดนสังหารหมู่ ไม่น่าเลย โอ้ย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 อะไร นึกว่าพวกศัตรูนะฮะ นึกว่ามานั่งรอปะโถอะไรแล้วก็ตกใจ ใช่แล้วโอเคไป
The 33rd did this to their own men?
ไหนต่อฮะ
They turned on each other.
โอ้เราเจออะไรเอ่ย
You were right.
ไม่รู้ว่าไปต่อดีกว่า
I sure wish I was.
มันต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม ได้ขึ้นไปข้าง บน
Get ready. They'll be waiting.
โอเคไปกันเลยพร้อมแล้ว ดีๆเลยให้ดีๆเลย โอเค เฮ้ยตอนนี้เรามาถึงที่ไหนเนี่ย
Top of the stairs. I see it.
มีบันไดเลื่อนด้วยครับเฮ้ยเพื่อน cover เว้ยอ้าว cutscene ซะงั้นฮะโอเค แหมเดินขึ้นไปอย่างแบบโอ้โหหล่อมาก โอ้โห
If this is Daniels, he's been dead a long time.
ตอนนี้เราก็เจอศพห้อยหัวอยู่นะฮะ พร้อมกับน่าจะเป็นลำโพงนะฮะในปาก <laughs> โอ้ใช่จริงๆด้วยฮะมันคือลำโพงนั่นเอง โอ้โหใครมันช่างทำแบบนี้
We've been set up.
ว้าวเฮ้อ
What the hell's going on, Lugo? No fucking clue.
โอ้บ้าเอ้ย โอ้
Identify yourself.
นั่นใครอ่ะ นายเป็นใคร
Captain, go fuck yourself.
โอ้โหดูเหมือนมันจะโดนบุกอีกแล้วครับเอ้ยทำไมพวกมันเยอะอย่างนี้ล่ะฮะ <laughs> โอ้โหเมื่อกี้ก็เพิ่งแบบโอ้โหทำศึกมาโอ้โหแล้วก็ต้องมาทำศึกอีกที
Dangerous to who?
โหสองต่อเลยทีนี้
I mean, come on.
แหม
You didn't actually think we'd just let you walk in here, did you?
เฮ้ยมันมีคน พูดอยู่นี่ไง เหมือนจะ อยู่ในตึกนี้นี่แหละฮะเดี๋ยวเราต้อง ตามตัวมันละ
Yeah, we did. We're looking for survivors.
ต้องจัดการกับมันละหมั่นไส้ละรู้จักดูจากทรง
Well, you found Bitch, ain't
ดูจากลักษณะแล้ว เราต้องไปตามล่านี่ชัวร์ฮะ โอเค เอ้ยเดี๋ยว เครื่องบินมาเหรอ เอ้ย C4 โอ้โห What the กัปตันวอลเกอร์
What the hell?
นี่มันอะไรกัน เฮ้ยไอ้ข้างบนนั่นมันใครครับ เอาใจเย็นพวก อ้าวเฮ้ย เดี๋ยว พวกเราเหรอ วิ่ง อ้าว เฮ้ยเขามาช่วยเรานั่นเองนะฮะ เป็นไปได้ครับเป็นไปได้โอ้ อะไรอะอยู่ไหนอะ จัดการมัน ยิงมัน ถล่มมันให้ราบ โอ้โหโอ้โหเกือบนี่เล่นหัวเลยแล้วกัน นี่
But now's not the time to talk.
โอ้ย นี่ เรียบร้อยครับเสร็จไปหนึ่ง โอ้โหด้านข้าง จัดการมันไอ้นั่นน่ะเดี๋ยวข้าจัดการไอ้ตัวนี้เอง อะไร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  โผล่หัวขึ้นมาอยากตายกันใช่ไหม วู้ ดูเหมือนจะเยอะฮะเราต้องประหยัดกระสุนนิดนึง โอ้ตรงนี้มีกล่องโอเค ระเบิดโอเคสวยเลย เดี๋ยวเราจะปาใครอะปาไปตรงนู้นเลยแล้วกันเอา มันตายแล้วอีกโอ้โห ไอ้นี่ก็ได้ไอ้นี่ก็ได้โอ้โห ยิงมาจากทางนู้นงานเข้าแล้วระเบิดวิ่งสิครับอยู่ทำไม โอ้ย นี่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังพี่มองไปทางไหนพี่มองมาทางผมสิ เฮ้ย cover ตรงนี้ดิเฮ้ย cover ดิเฮ้ยทำไมไม่ cover เฮ้ยโอ้โหระเบิดมาอีก เรามาแอบตรงนี้ก่อนดีกว่า โอ้ยนี่พวกนี้มันเยอะจริงๆเอาระเบิดไปกินเถอะไอ้น้อง วู้ เรียบร้อย เอามันปาระเบิดมาจะปาระเบิดมาทำไมไม่ เอาระเบิดมันด้านเหรอวะทำไมมันปามาไม่เห็นระเบิดสักลูกเลย <laughs> โอเคโอเค ดีมันดีสำหรับเราฮะโอ้ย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 ขยับเข้ามาก่อนแป๊บ โห เลือดขึ้นหน้าฮะเลือดขึ้นหน้าโอ้ย ปาระเบิดมาอีกแล้วโอ้ยโอ้ย ไอ้พวกนี้ ระเบิดมันเอามาจากไหนนักหนาฮะ อะไรนี่ นัดเดียวปิดชีพซะ
It'll lead to a museum.
ดูเหมือนจะหมดแล้ว เดี๋ยว
Trust him.
เรามาหากระสุนจากไอ้พวกนี้ดีกว่า โอเคได้กระสุนอยู่
Now follow me!
ทำไมมีคนใช้น้อยจังวะกระสุน M4A1 เนี่ย มันใช้แต่อะไรเนี่ย 45 กันหมดเลยโอ้โห อย่างนี้ก็ต้องกาดแล้วนะจุดๆนี้ โอ้โห โอ้ shit holy shit โอ้โห ตกใจปะโทโอ้โห โอ้โอ้ย โอ้ นัดเดียวนัดเดียวเอาดิ เดี๋ยว เปลี่ยนปืนเอาปืนนี้แหละเอามาก่อนเลย โอเคมันต้องใช้ก่อนแล้วมันต้องใช้ก่อน โอ้ยดีนะเนี่ยไม่ตายเราเมื่อกี้ โอ้ย เฮ้ย โอ้ยนี่มันเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์อะไรสักอย่าง มีพวกฟอสซิลไดโนเสาร์อะไรประมาณนั้นใช่ไหม เอาระเบิดแฟลชไปกินเถอะไอ้น้อง วิ่งเลยไหมวิ่งเลยสิวิ่งเลยสิ โอเคนี่แหละเราต้องใช้จังหวะนี้แหละซุ่มยิงพวกมันไอ้นี้จะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหน โอ้ยตรงนู้นอีกเพียบเลยฮะโอ้โหเฮ้ยใครยิงปืนกลวะ ว่าไงเพื่อนจัดการมันดิ นั่นแหละ โอเค ผม cover นี้อ๋อนี่ไงนี่ไง จัดการนี่ดีกว่าโอ้แล้วเพื่อนเรา บุกไปตรงๆงั้นเลยก็ตายหรอกปะโถเฮ้ย ยิงขามันยิงขามันนั่นแหละ เรียบร้อย มาเสร็จเราแล้ว โอ้โหนี่มันพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ชัดๆนะฮะ โอ้โอ้โอ้ยกระสุนหมด นี่ โอ้ตรงนู้นก็มีปืนกลครับ ไม่ใช่ไหมไม่ใช่ดิไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเค เราผิดพลาดไปฮะ มองผิดมองผิด <laughs> โอเค นี่นี่ เฮ้ยเพื่อนขอยืมปืนหน่อยดิกระสุนเราหมดอ่ะโอ้ยโอ้ยปืนอะไรอ่ะเดี๋ยว417ว้าวโอ้ ได้ปืนอะไรมาครับนี่ณจุดนี้ โอ้โห ถ้าทางจะแรงไม่ใช่น้อยโอ้ชิต โอ้ my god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  อ้าว cutscene โอ้โห มันเล่นมาเป็นอันนี้เลยเหรอโอ้ no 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 เซอร์ไพรส์กำมาเซอร์ไพรส์อะไรวะ วิ่ง ไปสิครับวิ่งดิรออะไรเราณจุดนี้วิ่งวิ่งวิ่งไม่อยู่แล้วโอ้โห โอ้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 อย่าอย่าโอ้ยโอ้โห โอ้ย เกือบไม่ทันนะเกือบไม่ทันนะ โอ้โอ้โอ้ วิ่งต่อครับรออะไรโอ้โห what the เดี๋ยว รอดไหมยังครับยังไม่รอดต้องวิ่งต่อ โอ้ โอ้โหมันเล่นมาเป็นของหนักกันเลยอะ ทันไหมยังไง โอ้ missile โอ้ย my god โอ้โหเฉียดหัวเพื่อนเราไปนิดเดียวเองโอ้โหเส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะฮะเนี่ยเมื่อกี้ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้น แหม โอ้แล้วตอนนี้อยู่ไหนครับนี่ โอ้ my god โอ้ ดีนะปืนมีไฟฉาย <laughs> ติดมาเฮ้ยทำไมเหลือแล้วแค่คนเดียวแล้วเพื่อนเราอยู่ไหนครับ โอ้ย ว่าไงเพื่อนโอเคยังอยู่ดีนะ ตอนนี้เราเจอหนึ่งคนแล้วขาดอีกหนึ่งคนนะฮะอีกหนึ่งคนอยู่ ไหน
How's it look, Lugo? You can walk, but it's gonna hurt.
โอเคโอเค
You want morphine?
ดูเหมือนจะบาดเจ็บนะฮะ
Nah.
โอ้บ้าเอ้ย
Keep my head clear. Okay, then hold still. Almost done here.
What are you thinking, Walker?
I was thinking we landed in the middle of a fucking war zone.
It's impressive, seeing as the city was supposed to be uninhabited.
แล้วจะไปไหวไหมเนี่ยเพื่อนเรา
Exactly.
โอ้
Maybe it's time we got out of here. Call in the evac team.
We got 8 miles of open desert between us and the storm wall. Helos are cuts down right over to
โอเค ตอนนี้เราขอสำรวจก่อนแป๊บ
Our only option now is waking up.
สำรวจ พื้นที่ก่อนว่าปลอดภัยหรือยัง
You sure you want to cast our lot with the CIA?
ผมว่าน่าจะปลอดภัยเลยฮะ ชัวร์ละ
No choice.
โอเค
You've seen what's become of the 33rd.
น่าจะไม่มีใครมา
Captain's right. The damned are out of control. Someone's got to stop them.
I know. But can we trust them?
อ้าว เดินได้เหรอ
Gould versus This ain't
<laughs>
He's earned my trust.
โอ้ดูเหมือนเมื่อกี้เขาจะปฐมพยาบาลกันอยู่นะฮะ ที่เขานั่งกันอยู่เมื่อกี้
What about Conrad?
โอเค ก็หายเร็วดีนี่นะ
This isn't just about finding Conrad anymore.
<laughs> แหม นึกว่าจะเดินไม่ได้ซะแล้ว เพื่อนเรา
About doing what's right.
อ้าว ตรงนี้มีประตูนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดเข้าไป
Now, Adams,
ก็หวังว่าทรายจะไม่ถล่ม มาหาเราเหมือน
do the honors.
part ที่แล้วอีกแล้วนะ
Whatever you say.
<laughs> โอเค